ผลการแข่งขันเมื่อคืนก็ถือว่าเป็นใจให้กับ Arsenal ของเรานะครับ เหมือนกับตัดคู่แข่ง ไก่ก็ลองหวานเจี๊ยบไปอีกหนึ่งทีมนะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับนะอ่ะ ฝากผู้สนับสนุนหลักของช่องก่อนครับ กาแฟรูมคอฟฟี่กาแฟซองปรุงสำเร็จรูปทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นนะครับ ไขมันค่อนข้างต่ำโปรตีนสูงและที่สำคัญ no sugar ไร้น้ำตาลจริงๆซองนี้นะ ทานได้เลยเช้าเย็นกลางวันก่อนนอนเนี่ยเมื่อเช้าวันนี้ก็หลังจากที่ดูบอลเสร็จก็จัดไปหนึ่งซอง ชื่นใจจริงๆนะครับฝากไปด้วย Room Coffee นะติดต่อได้ในช่องตอบกลับนะครับเมื่อคืนการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับก็มีคู่สำคัญคู่ใหญ่นะก็ลิเวอร์พูลก็สามารถเปิดบ้านชนะเวสต์แฮมไปได้นะก็ก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ค่อนข้างโอเคนะครับส่วนคู่ดึกเลยเมื่อคืนที่ดูจนจบนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็สามารถเปิดบ้านชนะ ท็อตแนมฮอสเปอร์ไปได้นะครับสองประตูต่อศูนย์ ส่งผลยังไงส่งผลให้สเปอร์นะครับ ซึ่งแหมตอนแรกใครๆว่ากูรูทั้งหลายว่าโอ้โหสเปอร์มาแบบน่ากลัวมากเลยเล่น กองกลางแน่นมาแบบรถบัสนะครับกองหลังสามกองกลางห้าแล้วก็มี แผงมิดฟิลด์แผงศูนย์หน้าที่แบบโอ้โหไร้เทียมทานพอลงไปจริงๆกระจอกโคตรเลยนะเอ่อไม่มีอะไรเลย ไก่เวลาออกนอกบ้านทีไรออกนอกไร่ทีไรง้อยเป็นไก่โดนน้ำนะสังเกตได้เวลาตั้งแต่ตอนเดินลงสนามนะง้อยตั้งแต่หัวเลยตั้งแต่กัปตันยันลูกทีมเลยนะครับดีเมื่อวานนี้ฮูโก้โยริส ผีเข้าฟอร์มปลาหมึกเลยนะฮะเซฟเป็นพลวันไม่งั้นต้องบอกเลยว่าเมื่อคืนแมนยูต้องชนะไม่ต่ำกว่าเจ็ดลูกอ่าก็ถือว่าตัดคู่แข่งไปอ่อนมากเลยไก่เมื่อวานส่งผลให้ Arsenal เรานำเดี่ยวๆครับเมื่อคืนนี้ไม่มีการแข่งขันเนื่องจากว่า เรามี Uropa ลีกนะครับที่ต้องเตะนัดตกค้างกับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนแล้วก็เราต้องเจอกับแมนซิตี้แต่ว่าก็เลื่อนการแข่งขันไปก็ถือว่าดีครับก็ยังไงเราก็ลอยตัวเป็น อันดับหนึ่งอยู่แล้วนะ อันดับตารางณตอนนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่า Arsenal ยังนำเป็นที่หนึ่งอยู่นะแล้วก็ ตัวของ แมนซิยังเป็นที่สองครับตามมาสี่แต้มสเปอร์ก็อยู่ที่สามเชลซีเมื่อวานนี้สะดุดเสมอเฉยเลยนะแล้วก็แมนยูขึ้นมาแล้วนะครับอยู่อันดับห้านิวคาสเซิลเมื่อวานก็ชนะ อยู่อันดับหกแล้วลิเวอร์พูลอยู่อันดับเจ็ดเอาแค่อันดับเจ็ดแล้วกันนะส่วนคืนนี้อ่าคืนนี้ดึกหน่อยพวกเราครับก็คงจะต้อง ทางตา <laughs> แต่ว่ามันถือว่าไม่ดึกมากประมาณเที่ยงคืนนะเที่ยงคืนบ้านเราเราก็มีนัดตกค้างเตะกับ พี เอส วี ไอโฮเฟนนะครับซึ่งณสถานการณ์ตอนนี้ เราอ่ะ มีอยู่เก้าแต้มแล้วก็ พี เอส วี มีอยู่เจ็ดเพราะฉะนั้นแมตช์นี้เพื่อเพื่อความชัวร์นะคงจะควรจะต้องเก็บสามแต้มแต่ว่า ด้วยนักเตะนะตอนนี้เมื่อวานนี้ที่ดู ใน ภาพการซ้อมเมื่อวานนี้กราเบนมาร์ติเนลลี่นะครับได้ข่าวว่าเป็นหวัด นะไม่มีภาพในการฝึกซ้อมแล้วก็โอเล็กซานเดอร์ชีเชนโก ก็มีอาการเจ็บน่องยังไม่หายแต่ของมาร์ติเนลลี่ยังไม่รู้ว่าคืนนี้จะได้ลงไหม ถามจริงๆเรา เหนือกว่า พี เอส วี ไหม พี เอส วี ก็ถือว่าค่อนข้างเป็นทีมแข็งแต่เวลาออกนอกบ้านก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ อยากจะให้ถามด้วยถามใจจริงๆอยากให้จัดทีมชุดสองลง นะเพราะว่าเรามีแมตช์ที่ต้องเจอกับเซาท์แฮมป์ตันไปเยือนนะฮะที่เซนต์แมรี่ก็ถือว่า เป็นเกมหนักอีกเกมหนึ่งซึ่งคิดว่าเซาท์แฮมป์ตันเห็นแล้วนะว่าลีดเล่นกับเรายังไงเขาคงจะเล่นกับเราแบบนั้นเหมือนกันนะครับก็คิดว่าไปเจอเซาท์แฮมป์ตันไม่ใช่งานง่ายเพราะนั้นแมตช์เนี้ย น่าจะได้พักตัวหลักๆลงบ้างนะตามความคิดนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะเห็นเลยหลายคน มีอาการล้านะมีอาการล้าอย่างเห็นเลยนะครับก็วันนี้ก็คงจะมีพี่ใหญ่บางคนได้ลงนะครับคาดว่าประตูก็ได้เป็นแมตต์เทนเนอร์ทางขวาก็น่าเป็นเซดริกโซเลสนะครับทางซ้ายเป็นคิแลนเทนี่ล็อบโพลิงคงได้ลงนะ ส่วนตัวหลักไม่มากันเยสก็ซาริบาก็คงจะลงนะต้องคนใดคนหนึ่งส่วนกองกลางก็เป็นโลคองก้านะครับการิชก้าคงลงมาประคองเกม นะหรือว่าต้องดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าเอโรนี่ก็ยังไม่หายนะส่วนมาควินยอสนะครับฟาวิโอวิเอล่าพวกเนี้ยมีโอกาสได้ลงเต็มๆเลยนะ เอส ดี เอ็น เค เทีย ประมาณนี้นะครับก็อยากจะเอาพวกเนี้ยลงไปก่อนแล้วก็ เดี๋ยวสักห้าทุ่มเราคงเราจะคงเห็น line up คิดว่าอาร์เตต้าคงต้องวางแผนในการที่จะ จัดตัวผู้เล่นนะเพราะว่า เขาคงจะเห็นแล้วเราว่าแมตช์ที่เจอลีดนักเตะของเรามีอาการล้าหลายคนอย่างอ่ากราเบียนมาเตลี่เนี่ยพูดง่ายๆเลยครับลงทุกแมตช์แม่เจ้า ทุกแมตช์จริงๆทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็ทั้งยูโรปาลีกเพราะฉะนั้นร่างกายมันก็คงจะมีอาการอะนะ ไม่รู้ว่าแมตช์นี้จะได้พักไหมแต่แมตช์เซาท์แฮมป์ตันนะคงจะต้องอัดเต็มนะครับเพราะว่ายังไงคงต้องสามแต้มเพื่อฉีกหนีออกไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้น คืนนี้ก็คงจะ มีเวลามีโอกาสได้ลุ้นทีมรักอีกรอบหนึ่งนะ หวังว่าคงจะคว้าชัยสามแต้มได้เดี๋ยวเรามาดูฟอร์มกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาวิเคราะห์กันว่าสถานการณ์หลังจากจบวันนี้จะเป็นยังไงในเส้นทางยูโรปาลีกสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราสามารถจดอันดับหนึ่งของกลุ่มได้เนี่ย ทีมอันดับสองเนี่ยมีโอกาสที่จะอันดับสองมีโอกาสที่จะไขว้ไปเจอทีมที่ร่วงลงมาจาก ยู ซี แอล นะ ซึ่ง โอกาสที่ทีมจาก ยู ซี แอล ดังๆมีโอกาสหล่นลงมาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นบาร์เซโลนานะไม่ว่าจะเป็นแอตเลติโกมาดริด นะแล้วก็อะไรกันทีม ทีมอะไรอีกนะเมื่อวานที่นั่งดูอยู่มีโอกาสเลยครับที่หลายทีมจะหล่นลงมาทีมดังๆด้วยแข็งๆเพราะฉะนั้นในยูโรปาลีกเนี่ย เราจบกลุ่มอันดับหนึ่งดีที่สุดรอบต่อไปเราจะได้ไม่ต้องเจอทีมแข็งมากนะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะครับอยากให้ยอดไลค์ยอดติดตามมากกว่านี้หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปทำช่องแล้วกันนะครับก็ มีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลแล้วก็มีความสุขกับการเดินทางและโชคดีในการเดินทางนะครับพบกันพรุ่งนี้นะจ๊ะสวัสดีครับ